ตัวบ่ใหญ่ก็สิยิงเด้อครับเด้อ ปลานิลครับ อู้เข้าตัวบ่ น่าจะลากสายแล้วครับ มาจ่อๆเลยครับผม จะเลือกดูตัวใหญ่ๆครับ นี่นะครับตัวนี้ใหญ่ครับ อื้อหงายท้องเป็นแรงเลยครับ เข้าตัวแล้ว ลากสาย กระชากสายแล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม พอกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วยครับ มาหมายคล้องนี่แหละครับหน้าโรงปูนคือเก่าครับ นี่ว่าว่าจะขึ้นต้นนั่นแหละครับ ของเอาไว้กองไว้นี่ฮะ พยายาม <laughs> เข้าห่มจังหน่อยแน่ แล้วครับขึ้นนี่แหละครับ โอ้ไม่นี่ดอกอะเด้นี่นั่งบ่ได้ละเด้นี่ <laughs> ขาโยนลงนี่ นั่งซุ่มอยู่เทิงนี่แหละครับ โอ้กิ่งก้าตรงนี้ไม่กดปอดฮะ อ่ากิ่งก้าตอนนี้ไปไหม อืม กดงองงอกใส่คักแท้ <laughs> จัดสบอไปไหม มีป่าโอ้ป่านี้ก็มาพอดีครับ อือวิ่งจวด ผมบ่ โอ้ยตัวเล็กครับขึ้นมาคู่เลยครับ ยิงนะครับตัวเล็กเกิน ตัวเล็กวันนี้ ตัวนี้ไข่ใหญ่อยู่กำลังลอยออกมาครับ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ หันหลังมาครับ หันหลังก็ชิยิงเลย ออกตัวบ่ อืมโดนนี่นี่ครับ สะลากสายแล้วครับไปฮะ โอ้ ลากไปไกลแล้วครับ โอ้ เขามาฟังแล้วเขามาฟังแล้ว ถึงนี่แล้วครับ อยู่ไกลๆ โอ้ลอยเข้ามาหดฝั่ง <laughs> โอ้ติด โอ้ติดเนี่ย มาแล้วครับ หมูม้วนแล้ว ลากเลยครับ จริง โอ้ยว่าจะตัดออกก็ไม่ตัดครับจริง ใช้สวยอยู่ครับ ใช้อ้วนงามเลยครับ เมื่อกี้ไก่ก็ตัวน้อยๆครับ โอ้ น่าจะเครื่องโลได้ครับ เขาบอกกลัว โอเคครับแท็บเล็กแท็บเล็กแฮกหมานครับ สวยแล้วครับ ครับตัวใหญ่อยู่ไกลๆครับ โอ้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผม โอ้อย่าลักครับป้าอย่าลักครับป้า โอ้เข้าป้าอยู่นี่ นะครับ โอ้ยเข้าต้นไม้นะ นะครับ เข้าต้นนี้แล้วโอ้ดึงออกมาได้เหรอครับโอ้แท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 ้ โอ้ยแท้แท้ นะครับ ม้วนเข้าหันแล้วโอ้ยออกมาได้เลย โอ้ ติดแล้วครับ โอ้ย เหนียวเหนียวเลย ตัวใหญ่ เหมือนกับเสือก ลงเอาบ่ โอ้ม้วนคักแท้เนี่ย มาตอนใดติดตลอดครับกิ่งนี่ ติดตลอด ลงไปรอบนี้อีก ตัวเล็กครับ อืม ยิงแล้วครับตัวเล็กครับต้องสามนิ้วนี่ครับ อืม เข้า เข้าป่าอีกแล้วเด้อเข้าป่าอีกแล้วเด้อ ต้องหมุนเร็วๆครับผม หมุนเร็วๆบ่ได้ครับ เข้าป่าอีก <laughs> อืม คิดเงี่ยงหน่อยหนึ่งครับ โอ้ กิ่งนี่อีกแล้ว นี่กิ่งนี่ ว้า <laughs> ฮะ มักติดแท้กิ่งนี่ อือ ยิงเข้างามพอดีเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมา ครับตัวปลาครับ โอเคครับ ครับ ครับขึ้นต้นนี้ได้สามตัวครับตัวที่สามยังอยู่พุ่นอยู่นะครับเด้อ <laughs> ตัวชน ผมสิขยับไปมุมนะครับผม ซุมยิงเลาะฟังอยู่มุมนะครับ ปลาเข้าดีครับ อันนี้ก็ยังบปลดอยู่หรอกครับสิกลับบุเลยจังปลดตัวนี้ ครับ ซุ้มอยู่นี่แหละครับ บนหัวใหญ่ตกปลาครับ ปลามาเข้ามานี่ครับ เดี๋ยวนี้ นี่ อันนี้ นี่ครับปลานิลครับผม มาจอๆเลยครับผม จะเลือกดูตัวใหญ่ๆครับ นี่นะครับตัวนี้ใหญ่ครับ อือหงายท้องเป่งแรงเลยครับ เข้าตัวแล้ว ลากสาย กระชากสายแล้วครับผม โอ้โห ลุดอีกซะตัวนี้ก็ดี <laughs> ลุดไปตัวหนึ่งแล้วครับมุมนี้ โอ้ย ทะลุแล้วลุดยักอยู่ดอกดอกนี่ ขึ้นมาทางปักตบเลยครับผม โอ้ใสงามครับตัวนี้ อย่างอ้วนเลยครับ โอ้ ตบก็ดี ทะลุแล้วลุดยากตัวนี้เข้าคักขนาด สวยงามครับตัวนี้ อาจจะครึ่งโลได้ครับ โอเคครับ อาจจะแต้มซี่แล้วครับผม รอยปลานิลครับ กลับไปมุมเก่าครับผม โอ้ปลาขึ้นดีขนาดมันนี่ ปลาลอยดีครับเดี๋ยวเที่ยงเดียวก็บ่ลอยตัวแล้วครับปลาเดี๋ยวก็ลงแล้ว เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ นะครับ ฝูงปลานิลครับผม อยู่ไกลโพด อยู่ไกล ฝูงปลานิล ยิงเลาะใกล้ๆนี่ละไม่ต้องยิงไกลหรอก <laughs> ยิงไกลแล้วบ่ถูกครับผม ปลาช่อนครับกลางน้ำบุครับผมไกลๆบุครับ มึงดู ว้าวกระโดดเลยครับ <laughs> อย่างงามเลยไม่รู้จะโดนบ่กระโดดด่งเลย โอ้บ่ธรรมดากระโดดด่ง เห็นบ่ปลาช่อน ว้ายสายไปคล้องกันเลยแล้วบาททีนี้ <laughs> อย่างใดก็ได้ลงแล้วรอบนี้ครับผม ไหนของยิงปลาช่อนบ่โดนครับ โดดดงเลยครับ บ่โดนครับ อ่า ครับผมเดี๋ยวผมจะลงเอาปลาแล้วครับผมก็จะขอยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับปลาก็ได้อยู่วางสี่แต้มนี่แล้วครับลงไปเอาตัวนั้นก็สี่แต้มครับ มาติดแล้วฮะ โอ้ย หมุนไปซับ <laughs> จบเฮเลยลงแล้ว โอ้ ให้เปียกกันได้ครับผมวันนี้ ลงเอาปลาก่อนลึกบุละ อุ้ย โอ้ลึกอยู่เด้อ โอ้เสือบริทอดบัดนี้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มีแต่ขอนแท้โอ้ เสือเปียกกันได้ อยู่ที่ไหนล่ะ โอ้ ไก่โอ้โอ้ย เปียกแล้วครับผม ริบหัวเลย บ่เสือมันบริทอด งานเข้าแล้วไอ้พ่อ โอ้ย เสือมันบ่ทอด ว่าบ่ลึก อืม เหนื่อยตัดเลย อืม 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 สิได้กิน โอ้ ไก่เท่ อืม อืม โอ้ย โอ้ย มันไปพันอีก โอ้ คือหลายต่อแท้ โอ้ ของเบ็ดเขาเสือกเขา โอ้ย ว่าจะบรุษ ติดเชือกอีกรอบหนึ่งครับผม ยังบ่ตายอยู่ อืม อ่ะ เสือกทอด แมงหลายครับเริ่มไปอยากถอดเสื้อทีแรก คัดคัน <laughs> ครับ ปลาก็ได้แล้วครับ จึงได้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ